สวัสดีทุกคนนะครับ หลายคนตอนนี้สนใจอยากเป็นนักลงทุนนะฮะ การที่เราจะเป็นนักลงทุนเนี่ยเราสามารถ เป็นนักลงทุนได้ หลายรูปแบบนะ ถ้าเรามีเงินเยอะนะครับ เราก็ใช้เงินในการลงทุน ถ้าเรามีเงินน้อย เราก็ เริ่มต้นลงทุนเล็กๆ โดยการเป็น โบรกเกอร์หรือว่านายหน้านะฮะ นะโบรกเกอร์หรือนายหน้านี่คือ ลงทุนลงแรงนะครับ ใช้ตังค์น้อยหน่อยนะฮะ ลงแรงลงความรู้ลงความสามารถนะฮะโบรกเกอร์นายหน้านะฮะ แต่ถ้า เรามีตังค์เยอะแล้วนะครับ เราก็เป็นนักลงทุนโดยใช้เงินลงทุนได้นะฮะ ซึ่ง Business Matching Platform thaiangelinvestor.com นะครับ เราทำไว้ให้กับ นักลงทุน เรียบร้อยแล้วนะครับ นักลงทุนสามารถทำอะไรได้บ้างนะครับ เดี๋ยวจะ share screen ให้ดูนะครับ นักลงทุนบนแพลตฟอร์มเรานะครับ คุณสามารถที่จะนะครับ เข้ามาดูว่าเราทำธุรกิจอะไรบ้างนะฮะ นี่คือ ธุรกิจที่เราทำนะครับ เที่ยวจีนนะฮะ เที่ยวในลักษณะ Business Group VIP กลุ่มธุรกิจไปดูงานจีนไปเที่ยว ดูโรงงานจีนนะครับ ไปกินไปเที่ยวชิวๆหาพรรคพวกพันธมิตรเพื่อนฝูงที่จีนนะฮะ มันไม่ได้เพียงแค่ไปเที่ยวอย่างเดียวนะครับ เราไปดีลธุรกิจไปดีลคู่ค้านะฮะ เที่ยวยังไงให้ได้ตังค์นะครับ <laughs> ถ้าไปเที่ยวอย่างเดียวนี่คือไปเสียตังค์นะครับ แต่ถ้าเราไปดีลธุรกิจไปดีลคู่ค้าค้าขายนำเข้าส่งออกดีลนักลงทุนดีลหาเพื่อนนี่คือ ไปเที่ยวได้ตังค์นะฮะ นะ แพลตฟอร์มของ Thai Angel ได้ทำ รีวิวไว้ให้ครบถ้วนหมดแล้วนะครับ ก็จะมีคอนเทนต์ที่เป็นสาระความรู้เกี่ยวกับการเจาะตลาดจีนนะครับ ไปเที่ยวจีน ไปดีลนักลงทุนจีน ไปดีลโรงงานจีนนะครับ การร่วมทุนกับจีน ในการพัฒนาโครงการไม่ว่าจะเป็นโรงไฟฟ้าเขื่อนโซลาร์ฟาร์ม อสังหาริมทรัพย์ สัมปทานอะไรพวกนี้ คุณก็ลองเข้าไปศึกษารายละเอียดบนแพลตฟอร์มเราดูนะครับ สนใจนะครับเป็นนักลงทุนนะครับ คุณสมัครเป็นนักลงทุนกับเราได้แล้ว วันนี้นะครับ เริ่มต้นนะฮะ สำหรับนักลงทุนนะ คุณ register เริ่มต้นกับเราเพียงแค่ 10,000 บาทนะครับ คุณก็เป็นนักลงทุนได้แล้วนะ คุณ register กับเราเพียงแค่ 10,000 บาท คุณได้เป็นนักลงทุน ได้แล้วนะครับ การที่คุณจะเป็นนักลงทุนนะครับ คุณจะได้สิทธิ์อะไรบ้าง คุณจะได้สิทธิ์การดู ธุรกิจน่าลงทุนนะครับ ทางแพลตฟอร์มเราจะเลือก นะจะเลือกงาน ที่น่าสนใจมาขึ้นบนแพลตฟอร์มนะครับ คุณก็จะ มาเห็นว่ามันมีธุรกิจอะไรน่าลงทุนบ้างตอนนี้นะครับ แล้วคุณก็จะสามารถดีลกับ เจ้าของกิจการหรือเจ้าของธุรกิจโดยตรงนะครับ โดยแพลตฟอร์มกลางเราจะ ทำหน้าที่เป็นสื่อกลางให้นะฮะคุณสามารถที่จะ ดีลผ่าน แพลตฟอร์มกลาง thaiangelinvestor.com เพื่อคุยกับเจ้าของธุรกิจนั้นๆโดยตรงนะ ก็จะมี เรียกว่าหลากหลายธุรกิจให้เลือกนะครับ เหมือนคุณช้อปปิ้งนะฮะเหมือนคุณช้อปปิ้งนะอันนี้เป็นแพลตฟอร์มในการเลือกธุรกิจร่วมลงทุนนะฮะ อย่างอสังหาริมทรัพย์ ธุรกิจเกี่ยวกับ สนามยิงปืนนะครับ ธุรกิจรับแลกเงินหยวนนะครับ ธุรกิจค้าขายนำเข้าส่งออกรีสอร์ทวิลล่าสำเร็จรูปนะฮะ ธุรกิจท่องเที่ยวนะฮะธุรกิจไร่ถาวรฟาร์มสเตย์ นะ ธุรกิจโซลาร์ฟาร์ม ธุรกิจ สวนยางพารานะฮะ คือ คุณเข้ามาในนี้จบครบที่เดียวนะฮะสนามกอล์ฟอสังหานู่นนี่นั่นนะมีครบถ้วนนะฮะ คุณสามารถเป็นนักลงทุนได้แล้วเพียงแค่ register กับเรา เริ่มต้น 10,000 บาทนะคุณเป็นนักลงทุนได้แล้วนะครับ หลังจากคุณ register แล้วนะครับ คุณก็จะได้สิทธิ์เข้าถึงข้อมูลบางอย่างที่ คนอื่นไม่สามารถเข้าถึงได้นะ เพราะว่าต้องคุยกับเจ้าของธุรกิจเท่านั้นนะข้อมูลบางอย่างมันเป็น confidential นะครับ เราไม่ได้ลง สาธารณะอยู่แล้วนะครับ มันก็ต้อง สำหรับนักลงทุนเท่านั้น ซึ่ง นักลงทุนเนี่ยคุณแค่ register นะครับ 10,000 บาทนะ คุณก็เป็นนักลงทุนได้แล้ว ซึ่ง อนาคตสมมุติคุณอยากไปจอยกับผมในทริปไปเที่ยวจีนนู่นนี่นั่น คุณก็สามารถใช้เป็นส่วนลดในการ ไปเที่ยวจีนกับผมได้เลยนะครับ การที่คุณ register เข้าบนแพลตฟอร์มเพียงแค่ 10,000 บาทเนี่ย คุณก็สามารถไป ใช้เป็นส่วนลดในการไปท่องเที่ยวกับผมที่จีนไปดีลธุรกิจกับจีนนะฮะ สนใจ register เข้าไปดูใน เว็บไซต์ thaiangelinvestor.com นะครับ แล้วก็ทัก inbox admin นะฮะ ยินดีให้คำแนะนำยินดีให้คำปรึกษา แล้วก็ หลังจากคุณ register เป็นนักลงทุนเสร็จนะครับ คุณก็จะสามารถที่จะ meeting กับผม เป็นการส่วนตัวนะ หลังจากที่คุณ register เป็นนักลงทุนแล้วนะครับ คุณจะสามารถ meeting กับผมเป็นการส่วนตัว ทั้งเรื่องออนไลน์ ทั้งออฟไลน์นะครับ คุณสมัครได้เพียงแค่ 10,000 บาทเท่านั้นนะฮะ แล้วพบกันนะครับ ยินดีต้อนรับนักลงทุนทุกคน สวัสดีครับ